อัดลมครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะ 41 41ใช่ไหมคะแล้วตอนนี้กินก่อนหน้าที่เป็นโรคเบาหวานนี่คือไปกินน้ำอะไรนะ
41
น้ำอัดลม
น้ำอัดลม
ชูกำลังได้กินไหมคะ
กิน
แล้วนอนทำงานที่ตลาดผักใช่ไหมคะ
ครับ
โยนผักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ตัดผักอะไรครับ
ตัดผักเข้าใจได้เลยแล้วนอนกลางคืนไหมคะ
นอนกลางคืนมันเสร็จไม่เป็นเวลาครับบางทีก็บางคืนก็ไม่ได้นอนเลยครับ
ไม่ได้นอนเลยเหรอ
ทำถึงสว่าง
โอ้โห
บางคืนก็ตี 1ตี 2
แล้วระหว่างหิวก็คือกินน้ำ อัดลมตลอดเวลาแล้วมันมีสัญญาณเตือนไหมที่มาโรงพยาบาลอ่ะ
น้ำ
มันเป็นแผล
มันเป็นแผล
แล้วพอแผลที่เท้าแล้วเขาเจาะน้ำตาลเลยเจาะน้ำตาลเจอเท่าไหร่นะคะ
ที่เท้า ครับ 446ครับ
446โอ้โหแผลนี่โดนตัดนิ้วไหนไปคะขอโทษที
นิ้วนางครับ
นิ้วนางเข้าใจได้เนาะเราอยากจะบอกต่อคนอื่นๆเนาะ
นาง ครับ
ว่ายังไงนะต่อไปนี้ อายุเท่าเราอย่าดื้อเลย
ครับ ครับ
40กว่านี่กำลังดื้อเลย
ครับมีอาการให้รีบมาหาหมอครับอย่า
นี่ ตอนนี้เราหัวเราะได้เพราะว่ามันสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วแต่ตอนนั้นเราเครียดเนาะที่หมอจะมาตัดนิ้วเราจู่ๆจะมาตัดขาหรือเปล่าไม่เนาะอย่างนี้รอดก็สุดยอดเนาะ อันนี้ถือว่าเทวดามาเตือนเนาะ แต่เตือนแรงไปหน่อยเนาะท่านเนาะ
ครับ
<laughs> ก็เลยอยากจะบอกคนอื่นๆว่ายังไงคือต้อง ดูแลตัวเองหน่อย เนาะโอเค